สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับฝีมือขยับใกล้ระดับเซียน ครับหัวหน้าสาวท่านนี้ มาอีกแล้วครับในด้านที่หนึ่ง เป็นไงครับ ฝีมือขยับขึ้นมากๆนะฮะใกล้ เข้าสู่ระดับเซียนแล้วเป็นยังไงมาลองดูครับ วันนี้เล่นสามกระดานครับ ดูกันให้ฉ่ำเลยว่าฝีมือของเธอนั้น ขยับขึ้นมาใกล้สู่ระดับเซียน มากน้อยแค่ไหน ช่วยวิจารณ์ด้วยครับ ฝีมือระดับเซียนก็บอกแล้วว่า เล่นยังไงไม่แพ้ เกือบจะแพ้ก็สามารถชนะได้ลักษณะนี้ เซียนต้องระดับนี้ครับ แล้วก็เซียน ก็ต้อง ไม่เล่นลูกง่ายๆแบบชนิดที่ว่าแพ้ง่ายๆอย่างนั้นไม่ใช่เซียนครับ นี่ครับมานี้ สกัดไว้นะครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้ ล่วงล้ำ อธิปไตย มาใกล้เข้าฮอตนะครับไม่ให้ ล่วงล้ำมาได้นะครับเนี่ยเซียนก็ลักษณะนี้ครับ
Hmm.
นี่ ไปสิบแปดแทรกเข้าไป คู่ต่อสู้ต้องหลบแล้วครับ คู่ต่อสู้ต้องหลบ แทรกเข้าไปอีกนะสิบสี่ นี่ครับลักษณะเซียน คู่ต่อสู้ทำไง ยังไงคู่ต่อสู้ก็คงต้อง นะครับ แลกนะเปิดทาง เพื่อเข้าฮอตนะครับ นี่ครับ
Hmm.
ทำให้คู่ต่อสู้ลำบากนะครับต้องให้กินฟรี ก็เป็นอันได้เปรียบมาก นี่ครับ ได้เปรียบมากอย่างนี้ นี่ครับ ไม่ได้พีความค่านะครับช่วงนี้ต้องแลกตัวนี้ก่อน นี่ลักษณะเซียนนะครับ <coughs> คราวนี้ หมากฮอตกันเทพหรือว่าคู่ต่อสู้ก็ออกไปไหนไม่ได้แล้วครับ ไปก็โดนกิน โดนแลกนะครับ โอ้โห ให้กินฮอตไปเลยเนี่ยก็จบสิครับ อย่างนี้จบนะครับ นี่คือ โดนเสียเล่นงาน นะครับ โดนว่าที่เซียนนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไม่ต้องเดินต่อเองครับ หัวหน้าสาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ต่อกระดานที่สองเลยครับ นี่ครับ ผู้ที่จะขยับสู่ระดับเซียนต้องอย่างนี้ครับ ทำให้กองเชียร์เชียร์แล้วไว้ใจได้นะครับ เชียร์แล้วไม่ผิดหวัง ตัวจริงเสียงจริงนะครับที่เล่นมาเนี่ย หัวหน้าสาวจากบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง เป็นผู้บริหาร อืม
Hmm.
คิด อ้าว ไป สกัดไว้อีก อืม ดูสิครับ เป็นไงครับ กระดานนี้เป็นยังไงนะครับ จะเพลียงพล้ำไหมนี่ลักษณะนี้เหมือน เหมือนจะ เหมือนจะเพลียงพล้ำ ถูกคู่ต่อสู้เล่นนะครับ ต้องแก้ได้นะครับระดับ ผู้ที่จะขยับเป็นเซียนต้องแก้ได้ อืมครับ ขั้นเทพทำยังไงครับ อืม
Hmm.
คิดนานเหมือนกันขั้นเทพครับ อืมครับ อย่างนี้ก็ โอ้โห กินฟรีครับ โอ้โห เอาละครับยังไงระดับเซียน ให้กินสองโอ้โหนี่ครับจัดการเลย นอกนั้นจะ ไปไหนเสียนะครับ สกัดนี่
อืม
ไล่เข้ามุม ทำไมเข้ามุมก็กินฟรี นี่ครับ กินฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับก็ทำให้ หมาก ได้เปรียบอยู่ดีนะครับ นี่ครับ อย่างนี้เรียกว่าลักษณะเซียนซ่องอย่างนี้ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับกระดานที่สอง หัวหน้าสาว กำลังจะขึ้นนำนะครับ เรียบร้อย จบกระดานนี้หัวหน้าสาว ขึ้นนำ สองศูนย์ ครับ ชมกระดานที่สามกระดานสุดท้ายครับ นี่ครับเล่นยังไง ถึงจะเหมือนจะเสียเปรียบก็กลับขึ้นมาได้เปรียบ นี่ลักษณะเซียนต้องอย่างนี้ครับ เล่นกับหมากฮอสขั้นเทพที่จะกินได้สวยๆงามๆกินง่ายๆไม่ได้นะครับ ระดับเซียนระดับหมากฮอสขั้นเทพที่เขาจัดโปรแกรมไว้นั้นไม่ใช่ธรรมดา ไปแล้วครับกระดานที่สามกระดานสุดท้าย อืม ดูสิครับ โอ้โห อย่างนี้ก็ เริ่มได้เปรียบนิดๆแล้วครับ รูปเกม เข้ากินอืม โอ้โห เข้าฮอตสายตรง สี่นี่ เรียบร้อยแล้วครับ จบเกมหัวหน้าสาวชนะขาด สามศูนย์ ครับ